สวัสดีครับเทนโนวิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งพร้อมกับเรื่องราวสุดเซ็กซี่เคล็ดลับความรู้เรื่องบนเตียงที่ผมเอามาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยวันนี้มาในหัวข้อที่ชื่อว่าอยากเป็นฝ่ายรุกต้องทำยังไงนะฮะอันนี้เหมาะกับสาวๆที่ค่อนข้างจะเขินอายประสบการณ์น้อยหรือว่าไม่กล้าที่จะเป็นคนเริ่มต้นก่อนเวลาที่เรามีอารมณ์รักหรือมีความต้องการทางเพศนะฮะรวมไปถึงคนที่แบบว่าแฟนไม่ค่อยทำการบ้านหลังๆล้างลาแล้วอยากจะปลุกอารมณ์อยากจะทำให้เขาตื่นเต้นเนี่ยมาดูกันวันนี้ผมเอาเคล็ดลับใหญ่ๆมาฝากคุณ2ข้อนะฮะข้อแรกคือการเตรียมตัวนะฮะการเตรียมความพร้อมสร้างบรรยากาศในที่นี้คือบรรยากาศภายในห้องแล้วก็บรรยากาศที่ตัวเราเองนะครับสิ่งแรกเลยนะฮะลองปรุงแต่งตัวเองนิดนึงใครที่เคยปล่อยเนื้อปล่อยตัวโบ๊ะบะนะฮะลองทำผมหน่อยนึงแต่งหน้าเบาๆแบบสไตล์ที่ผู้ชายของคุณชอบผู้ชายชอบไม่เหมือนกันนะบางคนชอบผู้หญิงทาปากแดงแล้วดูเซ็กซี่บางคนอาจจะชอบแบบสไตล์เกาหลีใสๆแล้วเกิดอารมณ์นะฮะเราก็ต้องรู้ให้ได้ว่าแฟนเราเนี่ยชอบลักษณะแบบไหนก่อนแล้วเราก็แต่งหน้าสไตล์นั้นนะฮะพร้อมทั้งเตรียมชุดใหม่นะฮะอย่างเช่นชุดชั้นในเซ็กซี่อาจจะแบบบางคนไม่เคยใส่ C2 มาก่อนเลยไม่เคยใส่ G string มาก่อนเลยไม่เคยใส่ชุดชั้นในลูกไม้บางๆเบาๆมาก่อนเลยลองซื้อมาใส่ครับเพราะเวลาที่ผู้ชายเห็นอะไรที่แปลกใหม่เนี่ยต่อให้เป็นเมียคนเก่าแฟนคนเดิมเนี่ยนะฮะแต่พออยู่ในรูปลักษณ์แปลกตาเอ้ยไม่เคยม้วนผมเลยวันนี้ม้วนผมทาปากสีสดใสมีชุดชั้นในเป็นแบบ C2 โหตื่นเต้นจังพอเปิดไฟมาเห็นโอ้ตื่นเต้นจังเลยนะครับหรือพอแก้ผ้าออกมาแล้วโอ้โหตื่นเต้นชุดอะไรเนี่ยทำไมมันเซ็กซี่เหมือนในหนังที่เราดูเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันเนี้ยเป็นการเรียกร้องความสนใจนะครับคุณอาจจะเซอร์ไพรส์เขาด้วยการนัดแนะก็ได้แบบเช่นส่งข้อความไลน์ไปแล้วบอกว่าตัวเองวันนี้กลับเร็วหน่อยนะมีอะไรจะให้ดูอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะสงสัยแล้วเอ๊ะมีอะไรนะทำไมให้รีบกลับบ้านนะฮะพอกลับมาถึงคุณอาจจะปิดไฟในห้อง แล้วพอเขามาถึงตัวเองเปิดไฟให้หน่อยพอเปิดไฟมาคุณนอนอยู่บนเตียงในชุดชั้นในสุดเซ็กซี่นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่ง choice ที่เอาไว้เล่นได้หรืออีกแบบนึงพอเขากลับมาถึงบ้านคุณก็แต่งตัวปกติเนี่ยแหละแล้วพอเขากำลังนั่งเล่นโทรศัพท์หรือดูทีวีหรืออะไรอยู่ก็ตามแล้วคุณเดินผ่านหน้าเขาแล้วค่อยๆถอดเสื้อผ้าออกเหมือนกำลังจะไปอาบน้ำแล้วพอถอดออกมาแล้วเจอชุดชั้นในชุดใหม่มันก็จะสร้างความตื่นเต้นให้ผู้ชายเกิดความเร้าใจในสายตาที่เขามองเห็นแล้วเขาก็จะอยากทำการบ้านนะฮะอันนี้เป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของตัวคุณเองอีกเรื่องนึงก็คือบรรยากาศในห้องที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือกลิ่นแสงสีเสียงนะฮะเคยเปิดไฟนีออนทำการบ้านกันลองไปหาเทียนมาจุดนะฮะเทียนหอมก็ได้ยิ่งเป็นกลิ่นมะลินะครับกลิ่นกุหลาบกลิ่นลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยพวกกลิ่นพวกเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่แบบปลุกอารมณ์กระตุ้นให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยจากที่เคยแบบปูแบบลายการ์ตูนโดเรมอนคิตตี้สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยคุณลองเปลี่ยนโหมดนะฮะอาจจะเป็นสีแดงเลือดหมูเข้มๆสีม่วงเข้มๆสีดำสีน้ำเงินเข้ม สีเหล่านี้ไอ้ความเข้มของสีผ้าปูที่นอนเนี่ยมันทำให้เกิดความลึกลับชวนลุ่มหลงนะฮะใครเคยดูหนังเรื่อง Fifty Shades of Grey เห็นไหมห้องที่เวลาพระเอกจะเชือดนางเอกเนี่ยผ้าปูที่นอนสีแดงนะฮะเพราะอะไรเพราะมันกระตุ้นไฟราคะนะฮะมันกระตุ้นไฟรักไฟร้อนให้เกิดความลุ่มร้อนทางอารมณ์ทางเพศนะฮะดังนั้นลองดูใครเคยใช้ลายการ์ตูนลายดอกไม้ลายแป๋วแหววนะฮะเปลี่ยนใหม่เป็นแบบแนวเซ็กซี่แนวสีโทนร้อนโทนไฟนะฮะแล้วไอ้ไฟบนเตียงคุณเนี่ยมันจะฉ่ำลุกขึ้นมาอีกนะฮะไอ้สิ่งพวกนี้ผมมีสอนเหมือนกันนะแบบละเอียดเลยนะครับเรื่องการเตรียมสถานที่เตรียมร่างกายเตรียมชุดเตรียมอะไรเนี่ยผมสอนไว้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะคอร์สนี้จะสอนคุณละเอียดเลยว่าสีนี้กระตุ้นอารมณ์เพศไหนกลิ่นนี้กระตุ้นอารมณ์เพศไหนแต่งตัวแบบนี้ผู้ชายแบบไหนชอบนะฮะถ้าแฟนคุณเป็นคนแบบว่า bad boy แต่คุณต้องแต่งตัวยังไงหรือถ้าแฟนคุณเป็นแบบคนเนิร์ดๆคุณต้องแต่งตัวยังไงเพื่อจะไป สร้างอารมณ์หรือสร้างบรรยากาศสร้างสถานการณ์ให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาอันนี้จะอยู่ในคอร์สพื้นฐานที่ชื่อว่า Bed Bible นะครับอ่ะพอเราเตรียมสถานที่เตรียมอะไรพร้อมแล้วทีนี้มาถึงเรื่องลีลาแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้สมมุติว่าคุณเป็นฝ่ายรับแล้วแฟนคุณจะเป็นคนมาลุกมากอดก่อนจูบก่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องอายนะผมจะบอกเลยนะถ้าคุณโมอายคุณจะไม่ได้เรียนรู้ถึงสัมผัสที่มันสนุกนะครับลองดูบ้างลองใจกล้าดูบ้างไหนๆก็แต่งตัวเซ็กซี่จัดห้องเซ็กซี่แล้วลองเข้าไปเปิดเกมบ้างนะครับง่ายๆเลยเข้าไปตัวเองเหนื่อยไหมขอกอดหน่อยมากอดชาร์จแบตกันให้พลังงานพอเข้าไปกอดก็ปุ๊บแทนที่คุณจะกอดเฉยๆเนี่ยมือคุณต้องเริ่มลูบแล้วนะครับลูบจุด ที่จะทำให้ผู้ชายเกิดอารมณ์แผ่นหลังเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยสมมุติเรากอดกันปุ๊บถ้าคุณลูบหลังเขาเนี่ย ลูบเบาๆนะใช้อุ้งนิ้วอุ้งนิ้วไม่ใช่อุ้งมือนะฮะปลายนิ้วที่มันนุ่มๆเนี่ยนะครับลูบเขี่ยขึ้นเขี่ยลงเบาๆนะครับแล้วก็โอบคอเขาหน่อยนึงหอมแก้มเขาหน่อยนึงแล้วก็ระหว่างที่หอมแก้มเนี่ย ปลายนิ้วคุณก็ ลูบไล้ต้นคอเขาไปด้วยลูบขึ้นลูบลงนะครับบีบแขนเขาบ้างก็ได้หรืออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปเริ่มเป็นฝ่ายจูบก่อนได้ไม่ผิดเราเป็นแฟนกันเราเป็นสามีภรรยากันภรรยาหรือผู้หญิงจูบแฟนตัวเองมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเรื่องผิดนะครับจูบปุ๊บก็จะดำเนินไปสู่บทรักได้นะฮะหรือใครอยากจะมีเทคนิคที่มันล้ำมากกว่านั้นอ่ะอย่างเช่นพอเขากลับมาจากทำงานเรียกให้เขามานั่งที่โซฟาคุณก็ไปบีบนวดให้เขาบีบนวดบีบนวดไอ้การบีบนวดเนี่ยตอนแรกๆอ่ะมันจะทำให้ผ่อนคลายสบายตัวแต่พอเริ่มไปสัก5นาที10นาทีผ่อนคลายสบายตัวแล้วคุณรู้จักจุดที่คุณจะใช้ปลายนิ้วมืออุ้งมือสัมผัสลูบไล้ในร่างกายเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากความสบายตัวเป็นอารมณ์ทางเพศเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่ถูกกระตุ้นนะฮะผมสอนไว้เลยในคอร์สอีกคอร์สหนึ่งนะฮะไม่ใช่คอร์ส Bed Bible แล้วนะฮะเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า Bed Advance นะครับคอร์สนี้จะสอนวิธีการนวดบำบัดให้ผ่อนคลายให้หายเครียดพร้อมทั้งสอนวิธีการนวดปลุกอารมณ์อย่างสมมติตรงแขนเนี่ย จะมีการลูบไล้สัมผัสยังไงหรือบีบจังหวะไหนช่วงไหนของแขนที่จะทำให้พอคุณบีบไปแล้วหรือลูบขึ้นลูบลงไปแล้วผู้ชายจะเกิดความต้องการทางเพศนะครับรวมไปถึงแบบหน้าอกต้นขาหรือสะโพกแผ่นหลังเนี่ยคุณจะมีวิธีใช้มือของคุณเนี่ยกดตามจุดตรงไหนบ้างที่พอคุณกดหรือคุณลูบหรือคุณสไลด์มือเนี่ยแล้วมันจะทำให้น้องเคเกิดการตื่นตัวเกิดการแข็งตัวขึ้นมาอันนี้ก็จะมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Best Advance ถ้าสาวๆคนไหนคิดว่าตัวเองเนี่ยอยากเป็นนักปรนนิบัติสามีที่เก่งเอาใจแฟนเก่งๆทำให้แฟนรักแฟนหลงติดใจไปไหนไม่รอดเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องฝึกหัดเรื่องเหล่านี้นะฮะการเป็นฝ่ายเริ่มก่อนการเป็นฝ่ายรุกหรือปลุกอารมณ์เขาด้วยกุศโลบายอย่างเช่นการนวดเนี่ยง่ายที่สุดเลยการนวดเนี่ยนะฮะใครๆก็ชอบยิ่งอายุเยอะขึ้นไปแล้วเนี่ย30 up 40 up 50 up เนี่ยชอบให้คนนวดให้เพราะมันรู้สึกสบายตัวแล้วมีความสุขและถ้านวดเป็นแล้วไปสัมผัสโดนจุดมันก็จะปลุกอารมณ์ปลุกไฟเสน่หาได้นะฮะใครสนใจ2คอร์สนี้นะฮะทั้ง Best Bible และ Best Advanced เนี่ยนะฮะติดต่อผมมาได้ที่ LINE ข้างล่างนี้เลยนะฮะ Line @trainervic นะครับมีแอดข้างหน้าด้วยหรือถ้าลงไปในคอมเมนต์แรกจะมีลิงก์อยู่กดลิงก์เข้าไปนะครับก็ไลน์มาสอบถามได้ว่ายังไงถ้าคุณตอนนี้นะฮะมีโปรโมชั่นนะฮะถ้ารับพร้อมกัน2คอร์สเลยเนี่ยจะได้ส่วนลดพิเศษหรือถ้าใครเป็นนักเรียนเก่าที่เคยซื้อคอร์สอื่นของผมไปและอยากเรียน2คอร์สนี้เพิ่มเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเช่นกันสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับหรือใครอยากจะสอบถามเพื่อนผู้หญิงด้วยกันนะครับผมมีกลุ่มลับที่ชื่อว่า Secret Room Plus นะครับเป็นกลุ่มที่จะรับเฉพาะสมาชิกผู้หญิงเท่านั้นนะฮะเข้าไปเพื่อช่วยเหลือกันในเรื่องการปรึกษาหารือสอบถามกันเรื่องบนเตียงเรื่องความรักเรื่องความสัมพันธ์ดราม่าชีวิตคู่นะฮะโดยสมาชิกในกลุ่มจะช่วยกันตอบอย่างสมมติคุณสมัครเข้าไปปุ๊บคุณมีปัญหาคุณไปตั้งคำถามเป็นกระทู้ไว้สมาชิกเก่าๆที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเนี่ยที่เขาอยู่ในกลุ่มเนี่ยนะฮะเขาจะมาช่วยกันตอบช่วยกันถามช่วยกันตอบเป็นสังคมที่ผู้หญิงพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็น่ารักมากๆนะฮะสนใจอยากเข้ากลุ่มก็ทักมาได้ที่ LINE แอดข้างล่างนี้ @trainervic นะครับมีค่าเข้านิดหน่อยสอบถามมาได้ยินดีตอบทุกเรื่องทุกปัญหาให้สาวๆของผมนะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันครับ